สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสัจธรรมส่องทาง ทรูไกด์คลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่อง ความจริงของศาสนาในประเทศไทย อยากรู้ไหมว่าทำไมประเทศไทยมีคนนับถือศาสนามากมาย แต่รัฐบาลถึงรับรองแค่ห้าศาสนา คลิปนี้จะพาคุณไปเจาะลึกความจริงเบื้องหลังการรับรองศาสนา พร้อมเปิดสถิติที่น่าตกใจว่ามีคนไทย นับถือศาสนามากกว่าที่เรารู้จัก เตรียมตัวพบกับคำตอบที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับศาสนาในประเทศไทย ตลอดไปเชิญติดตามได้เลยครับ เริ่มต้นที่ศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในประเทศไทยครับ จากข้อมูลของกรมการศาสนาพบว่าศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุด ในประเทศไทย คือศาสนาพุทธครับ โดยมีสัดส่วนสูงถึงประมาณ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ซึ่งมีผู้นับถือประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และอันดับสามคือศาสนาคริสต์ที่มีสัดส่วนประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากสามศาสนาหลักนี้แล้วยังมีกลุ่มประชากรที่นับถือศาสนาอื่นๆ อีกหลายศาสนาเช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาซิกข์ ลัทธิขงจื๊อ และศาสนาพื้นถิ่น หรือความเชื่อเรื่องภูตผีครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะผสมผสานความเชื่อเหล่านี้เข้ากับวิถีชีวิตประจำวันและหลายครั้งก็มีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับศาสนาพุทธด้วยครับ ทั้งนี้สถิติอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาและแหล่งข้อมูลแต่ภาพรวมหลักยังคงเดิมครับ สาเหตุที่ทางการของประเทศไทยรับรองศาสนาห้าศาสนาครับ ประเทศไทยไม่ได้มีกฎหมายที่ระบุอย่างชัดเจนว่าต้องรับรองศาสนาเพียงห้าศาสนาแต่การรับรองนี้เป็นไปตามการพิจารณาของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมครับ โดยศาสนาที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการห้าศาสนาได้แก่ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ ฮินดูและศาสนาซิกข์ครับ สาเหตุหลักๆที่ทำให้ศาสนาเหล่านี้ได้รับการรับรองคือประวัติศาสตร์อันยาวนานและความมั่นคงของศาสนาจักรในประเทศไทย ศาสนาเหล่านี้มีจำนวนผู้นับถือที่มากพอสมควร และมีองค์กรศาสนาที่ชัดเจน และเป็นที่ยอมรับในสังคมรวมถึงมีหลักธรรมคำสอนที่ สอดคล้องกับระเบียบสังคมไทยไม่ขัดต่อความมั่นคงของชาติ และไม่ได้เป็นภัย ต่อความสงบสุขของประชาชนครับ การรับรองนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมทางศาสนาการอุปถัมภ์จากภาครัฐ และการจัดสวัสดิการต่างๆให้แก่ศาสนิกชน เช่น สิทธิในการประกอบพิธีทางศาสนาการจัดตั้งองค์กรศาสนารวมถึงการสนับสนุนด้านงบประมาณและทรัพยากรต่างๆจากภาครัฐครับ นอกเหนือจากห้าศาสนาที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการแล้วประเทศไทย ยังมีศาสนา และความเชื่ออื่นๆ ที่มีผู้นับถือ และปฏิบัติอยู่จริงในสังคมครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือลัทธิขงจื้อ และลัทธิเต๋าซึ่งเป็นความเชื่อดั้งเดิมของชาวไทยเชื้อสายจีนที่สืบทอดกันมานานรวมถึงกลุ่มผู้ที่นับถือความเชื่อเรื่องภูตผีและไสยศาสตร์ที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทยมายาวนานครับนอกจากนี้ยังมีพุทธศาสนิกชนกลุ่มย่อยบางนิกายที่อาจไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของมหาเถรสมาคม เช่นธรรมกาย หรือสันติอโศกซึ่งแม้จะอยู่ในศาสนาพุทธแต่ก็มีแนวทางปอต่อ บิบัติที่แตกต่างออกไปครับและยังรวมถึงกลุ่มคนที่ไม่นับถือศาสนาใดเลย ซึ่งในปัจจุบันมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับแม้ศาสนาเหล่านี้จะไม่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากรัฐแต่รัฐธรรมนูญไทยก็ให้การรับรองเสรีภาพในการนับถือศาสนาแก่ประชาชนทุกคนครับ ในปัจจุบันคนรุ่นใหม่มีแนวโน้มที่จะไม่นับถือศาสนาใดเลยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับสาเหตุหลักมาจากการที่พวกเขามองว่าศาสนาแบบดั้งเดิมเต็มไปด้วยพิธีกรรมที่ซับซ้อน ขาดการอธิบายเชิงเหตุผลและบางครั้งก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเชิงธุรกิจครับความคิดที่ว่าศาสนาเป็นสถาบันที่ตายตัวและล้าสมัยทำให้คนรุ่นใหม่หันมาแสวงหาคำตอบจากแหล่งอื่น เช่นวิทยาศาสตร์จิตวิทยาหรือการพัฒนาตนเองครับ ในทางกลับกันก็ยังมีคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยที่ยังสนใจศาสนาอยู่บ้างแต่เป็นการสนใจในแง่ของแก่นแท้ หรือหลักปรัชญาที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตจริงได้ครับพวกเขาอาจไม่ได้เข้าวัดทำบุญทุกวันแต่เลือกที่จะทำสมาธิศึกษาหลักธรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบหรือมองหาชุมชนที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยและเป็นอิสระครับทั้งสองกลุ่มนี้ต่างก็กำลังเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของชีวิต ในแบบของตัวเองครับซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครผิดใครถูกครับเพราะความเชื่อและศรัทธาเป็นเรื่องส่วนบุคคลและทุกคนย่อมมีสิทธิ์ที่จะเลือกวิถีชีวิตที่เหมาะสม เหมาะกับตัวเองที่สุดครับ ขอขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของเรามาจนถึงตอนนี้ครับหากคุณสนใจเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาสนาปรัชญาและการค้นหาความหมายของชีวิตแบบที่เราได้คุยกันมาอย่าลืมกดติดตามช่องสัจธรรมส่องทาง ทรูไกด์ ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเนื้อหาที่จะช่วยให้เราเข้าใจโลกและตัวเองได้ดีขึ้นครับ สุดท้ายนี้ขอฝากให้ทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นและติชมได้เสมอครับความคิดเห็นของท่านคือกำลังใจสำคัญที่จะช่วยให้ช่องของเราพัฒนาต่อไปครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ